พี่น้องคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะมาเชิญชวนทำก๋วยเตี๋ยวกันทานในบ้านนะคะเรามาทำก๋วยเตี๋ยวทานกันดีกว่านะคะ มีหมูค่ะเราหั่นไว้แล้วนะคะครึ่งกิโลค่ะตรงนี้เราก็หมักซีอิ๊วไป1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วเราก็จะมีลูกชิ้นหมูค่ะลูกชิ้นหมูเนี่ยกิโลก็180 บาทนะเราก็จะซื้อมาไว้ในตู้เย็นเป็นกิโลนะคะค่ะแล้วก็บะหมี่ค่ะเราก็ซื้อมาไว้ในตู้ค่ะเราจะแช่ตู้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะค่ะ แล้วต้นหอมเนี่ยเราก็จะหั่นไว้ค่ะแล้วเราก็เอาไว้ใต้ช่องฟิตนะคะแล้วมันก็จะแห้งค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเวลาเราอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวนะเราก็เอาออกมาทำทานได้นะคะเส้นหมี่นี่เราก็แช่น้ำพี่น้องเอาลงน้ำประมาณสัก4 นาที 3 นาทีแล้วพี่น้องก็ยกขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ตะกร้าทิ้งไว้ค่ะอย่าให้แฉะนะคะอย่างนี้เลยค่ะแห้งๆนะคะ ถั่วงอกค่ะวันนี้ถั่วงอกไม่ค่อยสวยจะหมดแล้วค่ะเราก็จะเอาหมูเนี่ยค่ะนะคะใส่ลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้2คนค่ะแล้วเราก็จะมีกระเทียมค่ะเราก็จะเจียวกระเทียมไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยหอมๆนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า เราจะลวกเส้นบะหมี่แล้วค่ะตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราก็เอาเส้นเนี่ยฮะมาคลี่ก่อนนะคะให้มันแตกกันออกมาอย่างนี้ตรงนี้เราใช้2ก้อนครึ่งนะคะค่ะคลี่ออกมาค่ะพี่น้องค่ะให้แยกออกจากกันเลยนะคะ เปิดไฟให้แรงค่ะบะหมี่นะคะตรงนี้นะคะ ตรงกระชอนนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำพอให้แป้งขาวๆมันออกนะคะเสร็จแล้ว น้ำเดือดมากแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาบะหมี่ลงไปเลยค่ะพี่น้องขาอันนี้คือวิธีการลวกบะหมี่นะคะค่ะเราก็ยกขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นมาแล้วก็ลองเอามือทำอย่างนี้นะคะสวยมากเลยค่ะใสๆพี่น้องขาไฟเราปิดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะแล้วเราก็ยกอย่างนี้ค่ะ ค่ะ กระชอกกระชอกนะแล้วก็เอาชามมาใส่ค่ะ เราจะใช้ตะเกียบนะคะคู่หนึ่งค่ะเนี่ยเราสัญลักษณ์ไว้เลยค่ะเอาไว้สำหรับลวกบะหมี่นะคะน้ำมันตรงนี้นะลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนครึ่งแล้วกันเพราะมันต้อง2ก้อนครึ่งนะคะ ซีอิ๊วไป1ช้อนชาค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ใช้ตะเกียบนะคะเส้นสวยมากค่ะ เราทำอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตั้งวางไว้ก่อนนะคะเส้นมันจะไม่ติดกันแล้วค่ะ รอเอาใส่ถุงพลาสติกนะคะค่ะได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเราได้1ชามละนะคะเราก็จะเอาเส้นหมี่มาลวกอีกค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะค่ะเราจะแยกค่ะแยกแต่ละอย่างละอย่างนะคะตรงเส้นเนี้ยเราก็จะเอาลูกชิ้นกับหมูใส่ลงไปแค่นั้นเองค่ะ เส้นหมี่ไม่จำเป็นต้องน้ำเดือดเกินนะคะ ลงเลยค่ะ เราก็จะ คนนิดเดียวนะคะ นิดเดียวแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แค่นี้ก็ได้ละค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรนานมาก เพราะว่าพอเราจะไปทานอีกทีเส้นมันก็จะกำลังดีนะคะเนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาชามมาใส่ค่ะ ชามมาใส่นะคะเขาไม่ชอบกินกระเทียมค่ะคนนี้ เราก็จะใส่น้ำมันให้เขาไปแค่ ค่ะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะคนนี้ซีอิ๊วครึ่งช้อนชานะคะนิดเดียวพอเดี๋ยวจะเค็มค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดไฟค่ะ เปิดไฟเอาลูกชิ้นลงนะคะอย่างนี้เนี่ยไม่ติดละค่ะน้องเนี่ยค่ะเส้นจะไม่ติดละ ค่ะอันนี้เราก็จะตั้งไว้เช่นกันนะคะค่ะ ตั้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกชิ้นหมูค่ะ ห่อบะหมี่ให้9ลูก แล้วก็ มีขาวให้5ลูกค่ะใส่ลงไปค่ะ รอให้เดือด เราจะทำอย่างนี้ทานกันในบ้านนะพี่น้อง สะอาดแล้วอร่อยด้วย ถ้าเราอยากจะทำเป็นต้มยำนะคะก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้เดือดสักระยะนึงค่ะเพราะว่าจริงๆลูกชิ้นหมูเนี่ยเขาก็สุกมาแล้ว อันนี้เราซื้อมาละเราก็เอามาเข้าตู้เย็นไว้ไงคะ หรี่ไฟนิดนึงค่ะ ก็อยากจะต้มให้เขานานๆนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไงตอนนี้เราต้องทานของร้อนๆวันก่อนได้ผัด หมูยอผัดฉ่าไปให้เขาเขาบอกอร่อยมากค่ะพี่น้องเดี๋ยวพอเข้าไปอยู่ที่บ้านเขาเขาก็ต้องไปใช้เครื่องเวฟนะคะมันมีเตาไฟฟ้าแหละแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ค่ะเลยอยากจะต้มให้นานนิดนึงค่ะ เอาละค่ะลูกชิ้นได้แล้วค่ะลูกชิ้นฟูแล้วค่ะ ฟูละนะคะเราก็ตักออกมาก่อนนะคะต่อไปนะคะเอาหมูมาต้มค่ะ เราหั่นไว้นะคะเราก็จะเอาครึ่งหนึ่งค่ะอันนี้เก็บครึ่งค่ะ เราก็เปิดไฟค่ะ เอาน้ำมาใส่ค่ะ ใส่ให้พอดีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ซีอิ๊วใส่ไปนิดนึง จริงๆหมูเราก็ใส่ซีอิ๊วไปบ้างแล้วนะคะแต่ไม่เยอะค่ะ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวน้ำตรงนี้ค่ะเราก็เอาไปใส่ในหม้อน้ำแกงไว้ได้นะคะ ให้เดือดค่ะพี่น้องขาคนๆๆแล้วก็ให้เดือดไว้ เราย้ายมาเตานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเตานี้ค่ะ ตรงนี้เราจะต้มหมูไปก่อนนะคะค่ะ ต้มหมูให้เดือดก่อนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาใส่บรรจุถุงนะคะเอาเส้นบะหมี่ใส่ลงไปก่อนนะคะ บะหมี่ตัวนี้เขาจะเป็นต้มยำค่ะอย่างนี้นะคะ2ก้อนครึ่งนี้ถือว่าเยอะนะคะค่ะ บะหมี่สวยมากพี่น้องดูเส้นสิคะสวย ลงหมดแล้วนะคะค่ะ เอาถั่วงอกลงนะคะใช้มือเลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วงอกเสร็จนะคะเราก็จะตามด้วยลูกชิ้นค่ะ1 7 8คนนี้เอาไป8ลูกนะคะแล้วก็เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูที่เราต้มไว้ เนื้อหมูใส่ลงไปค่ะเท่านี้นะคะใส่ลงไปค่ะเสร็จค่ะตัวนี้1ห่อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยรัดยางค่ะตรงนี้นะคะของเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่นี้เขาทานน้อยค่ะ เส้นหมี่ เหมือนเคยค่ะคนนี้เขาไม่กินต้นหอมเอาลูกชิ้นใส่ให้หมดเลยค่ะมา หาลูกชิ้น หมูที่เราต้มไว้ที่เราหั่นไว้นะคะ เนี่ยค่ะหมูค่ะใส่ลงไปค่ะ เนื้อหมูใส่ลงไป ได้2แล้วนะคะค่ะตรงนี้ไม่ต้องใส่ผักให้เขาเขาไม่ชอบค่ะน้ำแกงของชุดนี้นะคะชุดน้ำก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่าเราตักออกมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาใส่ถุงเราก็เอามาตั้งไว้สักพักหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราจะง่ายๆทำก๋วยเตี๋ยวนะคะที่บ้าน เราก็จะมีทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่น้องเปิดชมได้นะคะตรงนี้เราก็จะเอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมารัดนะคะค่ะเราจะทำน้ำคนเนี้ยเขาชอบทานต้มยำค่ะมีต้นหอมลงไปละ1ช้อนโต๊ะนะคะกระเทียมเข้าไป1ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ1ช้อนโต๊ะ เราจะทำเป็น ต้มยำนะคะน้ำต้มยำค่ะ ซีอิ๊วค่ะซีอิ๊ว1ช้อนชานะคะ น้ำปลาทิพรสค่ะเราจะใช้ของทิพรสนะคะมันหอมค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลไปให้เขาครึ่งช้อน1ช้อนชาค่ะ พริกป่นนะคะใส่ให้เขาไป ครึ่ง1ช้อนชาค่ะน้ำมันเข้าไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะเข้าไปตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เอาน้ำที่ต้มหมูอะค่ะนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กับน้ำที่เราต้มไว้ต่างหากด้วย คนนี้เขาไม่ชอบเปรี้ยวค่ะ ปกติเราจะมีพริกดองนะแต่นี่เราก็ใส่น้ำพริกส้มให้เขาไปประมาณ1ช้อนชา ได้ตามนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราลองชิมสักนิดหนึ่งนะพี่น้องนะว่ารสชาติเป็นยังไงน้ำต้มยำ อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ใส่ถุงเลยค่ะ ถึง6 คูณ 9ทำกันอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะแม่บ้าน น้องๆมือใหม่ๆเนาะยังไงก็ ลองดูนะคะ ใช้ทัพพีตักค่ะพอตักเหลือน้อยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยเทนะคะเดี๋ยวมันหกค่ะ ปกติเราจะมีที่ตวงนะคะพอดีมันเสียไปค่ะนะคะตามนี้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารัดยางนะคะค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมให้เขาไปนะคะพี่น้องค่ะก็จะมีต้นหอมนิดนึงน้ำมันอีกหน่อยนึงนะคะเผื่อที่ว่าเขา อาจอยากจะเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของพริกป่นน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราก็จะปิดไปให้เขา2ซองนะคะ ขออนุญาตนะคะเช็ดก่อน เราได้ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดวันหน้าเรามีอะไรที่มันแปลกๆและทำและน่าทานในครอบครัวเราก็จะมาทำให้พี่น้องได้รับชมอีกนะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่นะคะค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะได้ตามนี้เลยค่ะยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ